ท่อ PVC นะครับ ท่อ PVC ธรรมดา ท่อน้ำประปาธรรมดาเนี่ยนะครับ เป็นเครื่องมือที่สำคัญอีกตัวหนึ่งในงานขัดปรับผิว ไม่ว่าจะเป็นการขัดสีโป๊ขัดอะไรก็ได้นะครับ ในพื้นที่ที่เป็น curve แบบนี้ที่เป็นร่องลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งเวลาขัดเนี่ยด้วยความโค้งมนของวัสดุเนี่ยมันจะเข้าร่องนี้ได้พอดีนะครับ ถ้าเป็นแผ่นอะคริลิกมีความเหลี่ยมใช่ไหมครับเวลาเราขัดตรงลงมาเนี่ยมันก็จะแทงร่องให้มันเป็นเหลี่ยมนะครับ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์พวกนี้ถึงเล็กๆน้อยๆแต่ก็มีความสำคัญมากๆในหน้างานบางจุดนะครับผมนี่เดี๋ยวผมจะขัดให้ดูเป็นแนวทางนะครับ เหมือนกันเอากระดาษทรายมาพันไว้ที่นี่แหละ ที่ตัววัสดุนี่แหละก็คือท่อ PVC นะครับ แล้วก็ขัดเข้าไปในร่องเห็นไหมครับ ความโค้งมนของมันเนี่ย มันก็จะเข้าไปขัดในร่องได้ทั่วถึงดีกว่าแผ่นอะคริลิก ซึ่งมีลักษณะเป็นเหลี่ยมนะครับ อันนี้ก็เอาไว้ขัดเก็บรายละเอียดขัดแต่งหน้างานที่มีความโค้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจุดนี้จุดนี้นะครับ ผมก็ต้องใช้แผ่นไม่ใช่แผ่นนี่ท่อ PVC นะครับ ในการเก็บรายละเอียดของงานพวกนี้นะครับผมเล็กๆน้อยๆแต่สำคัญ โอเคครับผม